มื้อนี้กา ทีมงานคนงานนะครับที่มาซอย
อืมกินได้หลายในมันสีอ้วน
งานหลวงปู่ หลวงพ่ออยู่ที่วัดป่าดาดวิเวกนะครับผม
บอกนะ
ตอนนี้เพิ่นกา
ๆไล่หัวผมมันกัน
รับประทานอาหารนะครับรับประทานอาหาร ที่ทั้ง
กินก็จะกินนี่แหละ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมผู้ที่เพิ่นใจบุญเพิ่นนำอาหารมา
เรื่องที่ภาพภาพไป
นะครับอ่า
ไล่สดกับอิ่มแล้วล่ะพออิ่มแล้ว
ให้
คือเนี่ยคือกินก็กินไป
ลูกศิษย์ลูกหาได้อยู่ได้กินนะครับผม
เนาะ
นี่คือหลายๆอย่างครับพี่น้องหลายๆอย่างเบิ่งครับผม
ตามนั้นเพิ่นก็อิ่มแล้ว
นี่แหละครับผมอาหาร
เราบ่ต้องบอก
อาหารที่เพิ่นเตรียมไว้นะครับ
มักอีปูกับเจ้า
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
จันเราบ่มัก
อ่าขอบบุญขอบคุณผู้สายบุญสายท่านที่นำอาหารนะครับมา
เพื่อ
อ่าให้คนงานได้อยู่ได้กินนะครับ เออ
เดี๋ยวว่าคนงานสร้างว่าไง
เออสร้างนะครับสร้างสร้างเป็น
อืม ความเครียดเด้
นะครับเป็นสร้างน้ำกันสุคนสร้างไม้สร้างปูน สร้างหินก็มีครับผมสร้างหินเพิ่นกับเดินทางมาฮอดเรียบร้อยแล้วล่ะ
ทางทุกข์ก็มีอ่ะ
สร้างทุกข์ก็มี เอ่อนะครับทานเยอะๆครับผม พี่น้องป้องปายเฮาสุขุสุ
เป่าให้นะ
ตรงนี้ส่วนมา
คนนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปร่วมวงกินน้ำเพิ่นคือกันละผมก็สิตั้งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่นี่จัก เล็กจักน้อยนะครับผม
เอา
เออหลายอย่างครับผมอาหาร นะครับผมเบิ่ง นะครับ อาหารตำบักหุ่งก็มีนะครับผมตำบักหุ่งรสเด็ดๆนะครับจาก ผู้ใจบุญใจสายบุญสายท่านเพิ่นนำมานะครับผม เบิ่งครับเบิ่งอาหารเพิ่น นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง
ได้กินไม่ย่างเนี่ยอะไร
ของแซ่บอีสานเฮา
ย่าง
นะครับหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นข้าวต้มขนม
เอาอยู่
นะครับ
ยังบ่ได้เฮ็ดกับเขาวยาก บ่มีเงินไปซื้อ
ไปตู้เย็นไว้เนี่ยล่ะ
นะครับผม
จันทร์ไป
เอ้า
นั่งไก่หมอนไปได้กินดู
มันบัวมันกล้องมันกล้องเขาสิตั้งกล้องนี้
โอ้ย
เออ
จะกินเองก็เด้อพอคอยห่อเด้อ
เออ พี่อยู่พี่เออ
แล้วกินอิ่มวันนี้
ตั้งกล้องไว้
สีมันจังแมนเออ
ขอโทษครับ บ่แม่นมันสั่นเด้ก็จะไม่นางอีกมันเห็นปูเลยมันนางมันมักปู
มีตำรา
นี่ครับผมอาหาร
โอ้หาหัวปล่อยมันเรียกลูกมันนะ
อยากไปไหนเอาเออเออเขานั่งใกล้ๆกันนี่ละสร้างจอเอ้ย
โอ้ ย ครับครับครับ กำหงเฮาเลย
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแม่เพิ่นเรียกตำโอ้ ขออภัยครับ
ค่อยๆเดินไป
ลุงหลอนเจ้าบ่ได้เขามานำบ่
ตายกไปยกมาคือเขา
โอ้นี่ตำหุงอีหลีได้นี่
อืม
อันนี้ส้มตำครับพี่น้องครับผม
เอาเขาค้นหายจังสิแม่
ของแซ่บอีสานบ้านเราทั้งนั้นเลยนี่
เรียกเขาบ่บ่ นี่ก็ติ๊กอย่างนี้
เออ
ข้าวเจ้าผมข้าวเหนียว
คันบ่นี่มัดไว้แต่กินช่วงบ่ายเด้อตำหุงเด้อให้แกเมียแกล่า อืม
เจ้าเขาฮ้อนตัว
เขาหนึ่งมาใหม่ๆอยู่
เอามาแม่เขาฮ้อน
มันก็เย็นแล้วเย็นเลย
เอามา
เขามา
แซ่บบ่ล่ะ
เอาเขาฮ้อนมาไป
เบื่อเขามาหา
อืมไปมาหลายไปมา จะเฝ้าหลายเด้อจะเฝ้าเลยเด้อ
ปาดนั่งอยู่พี่ยังได้ก็ใส่เนาะ
ก้อยก้อยเนี่ยยังบ่ได้ก้อยอยู่เด้อเนี่ย
ก็ไปนั่งอยู่พุ่นแห้งเลย
เลย
จันว่าขนาดมานั่งอยู่นี่ไป ขนาดว่าจะมันนั่งที่นี่ไป
เออยังว่าคนมานั่งอยู่ไก่หมอมันเลยลุกดู <laughs> มันมีอย่างว่าตักเลย
อายุหน่อยก็งู
ครับ
แค่นั้นแหละ
น้องพี่ยักษ์ของอันนี้
ว่า ยังได้กินได้ดิเศร้าอย่างเลย
มา
ได้บุญได้กุศลเพราะว่าเอาเข้าให้พ่อใหญ่บุญ
ครับผม พูดนี่ฮ้อนเด้อเด้อฮ้อน
โอ้ตำใส่บักกอกก้อนตัวนี้
อืม
อ้าวสร้าง
จำใจโคกใจโคก
ครับ
อืม
ยายอึ้งตัวจำโอ้นั่นนี่อุ่นอุ้มบุ๋ม
อืม
ลูกอีเรื่องเนี่ย นี่นั่นก็น่าว่า ว่าว่า แต่มันเขาว่าเดือนนั้นแล้ว อีกอย่างนี้
เสียงป่าปฏิบัติมาได้ว่าสิว่าเรื่องของความ
เป็นยาง
ซิดอยู่เนาะ พอซิด
ว่านอยู่อยู่
เอานี่ซ่อนแม่ไม่ซ่อนอยู่
บนเพิ่นอยู่ข้างบนบนบ่พ่อคิด
ซ่อน แม่อยู่หลายอยู่
บนเพิ่นอยู่ข้างบนบ่
นี่เด้อืมมันใส่งามเลย
ต้ม
โอ้มันบวชตัวนี้
คนพกมีคือเอาวะ
มันก็อย่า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 
บ่มันมัก
สร้างอย่าอย่าไปอยู่นะเพิ่นบ่พกมีดนี่มันพกทุกคนอยู่แล้ว ของโทมันหัวตู้
มันดูดีๆมันมัก
อ่า
โอ้โหนี่ผู้ใดเป็นดาวไลน์
ใช่ใช่
เกินไปพวกเจ้า
ตอนนี้เบียร์เลย
อัดไปวิดีโอ
ได้สดนะ
ผู้ใดเป็นดาวติ๊กตอกอยู่นะ กินข้าวกินข้าวกับไลฟ์สดป้า
เทียบแล้วลุงป้าเป็นดาวติ๊กต็อกเลย
ผมก่อน
เนี่ยหรือเปล่า
เพื่อ
ไลฟ์สด
ผมเนี่ย ปัญหาว่าอย่าจำอย่าจำ
ห่อนไป
ว่าจะช่วยต้นห้อง
แกงแก้ว
ยัง
กินให้หมดดิ
ห่อนมันไม่แก่
ว่าที่จะ
อ๋อเมียวต้มไก่ ไปรัศดาไปเจล่ะ
อยู่นี่ครับ
นี่ครับ
ยังไม่เห็น
ก็มากินข้าวอยู่ครับ
คือมีตีบ่ได้ยินเสียงแต่เนาะ
กินข้าวอยู่ครับ นี่แนวอัดปาก ก็ยังบวนเนี่ย กินของบ่ คนชดยัง คนชดยัง
กินหอดแม่
เปล่าคนจะบีบเอ็น
มันแม่งแซ่บ
บีบเอ็นให้พระที่เราอ่ะ จักเป็นองค์ไหน จักเป็นหลวงพ่อไหน
บาดอื่นบาดอื่น
รถไปบุเนี่ย
บาดอื่น
เนาะเนื้อไป รถสีแดงมาไป
สีแดงเลย
ง่ายเนาะ
แต่ปัญหาได้ทุกคน
แซ่บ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  อาหารอีสานอาหารอีสานที่วัดป่าดานวิเวกครับผม
ปุ่มใจปุ่มใจก่อนนะ
เขาห้อนเอาละ
เนี่ย
โอ้ก็เอาไปหลายป่านกินหมดผู้เดียวแท้
สองคนก็นอน
โพดโพด
เดี๋ยว ลูกหลานกับลูกอยู่คนตัว
เดี๋ยวผมห่อไปนะ
อืมอย่าเพิ่มห่อเด้อ
นั่นอยู่
กำลังกินอยู่
ผิดตัวต้องกิน อิ่มหมดทุกคน
อืม
ยังแมน
อืม
ห่วยตัวที่กินมาทุกคนก็หมดแล้วเนาะ นี่ยังนี่
บ่ได้ห่อเลย
มกหวกบ่ ก็บ่ได้ห่อแล้วเนาะจะเที่ยงเด้อข้างซ้ายได้นี่ โอ้ยเที่ยงแล้วเห็นไปนี่เรามักเองนี่ นะ
แกว่าพี่มัน อร่อยมากๆเลยนะช่างนะ
สุดยอดเลย
สดน้ำมันร้อนอ่ะ
น้ำมันร้อนเลย
อร่อย
เทียบบ่
นี่ยังนี่
อาหารอีสานเรา
ใช่ตรง
พ่อนี่นะ
เดี๋ยวเป่าห่อเด้อ
ไม่ว่าว่าเด้อมีจะส่งไปแล้ว
เดี๋ยวเป่าห่อ
พ่อนกตัวนี้ไม่ไปกินบ่
อืมอาหารเราเลยเหรอ เอ้า อาหารตอนนี้
มันขามันนี่เป็นหยังมันหาบ่จังได
มันไกลหน่อยป่ะเนาะ
ท่ามันก็
แต่บางพันเลยออก
หมูจังไดมันสิมี สันหลังมันนี่มัน
เอาคุ้มหมอมา
ก้อนจริงใจ
สดรส ไม่ว่าดอก
จะเบาลุกดูไล่บ่เห็นว่าเห็น พี่มักบ่น้ำเนี่ย ก็บ่เว้าเด้
ตัวก็มีแต่น้ำเลย
ตอนนี้ผมมัน
ผมก็มักแต่น้ำ
ไปเรื่อย
แล้วตอนมัน
บอลห่อเด้อ
นี่มาตอนมัน
ๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ แซ่บแซ่บแซ่บ